มันไม่มีใครอยากถูกโดนด่าในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะค่ะ อีเวนต์หอมถูก cancel ก็มีดาราที่ปฏิเสธการร่วมงานหอมตอบไม่ได้ว่าผู้เสียหายท่านนี้คืออะไร จุดประสงค์คือต้องการอะไร แต่แค่มันมีความผิดปกติ
ได้รับความเสียหายไม่น้อยเลยนะคะสำหรับต้นหอมศกุนตลา จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ขุดเรื่องของธุรกิจที่ต้นหอมและเพื่อนดาราเคยทำเมื่อ 5 ปีที่แล้วมาพูด ว่ามีความคล้ายกับกรณีของ The Icon Group และยังบอกอีกว่ามีผู้เสียหายมาร้องกับตน ซึ่งทางต้นหอมก็ได้ชี้แจงอย่างละเอียดผ่านรายการโหนกระแสไปแล้ว ล่าสุดต้นหอมได้มาออกงานอีเวนต์เลยได้พูดถึงกรณีนี้อีกครั้ง ยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากข่าวนี้ โดน cancel งาน แถมยังมีดาราปฏิเสธร่วมงานกับเธออีกด้วย ไปฟังคำตอบจากปากต้นหอมกันค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อยากเป็นศัตรูอะไรกับใครทั้งนั้นไม่อยากแบบผิดใจกับใครนะคะ แต่บางครั้งอ่ะเราก็ต้องแบบออกมาปกป้องตัวเองนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบคาราคาซังเรามาโดยตลอดทุกครั้งเกิดปัญหาอะไรเราจะกลายเป็นคนที่ถูกเหมือนเป็น case study ที่เอามาเปรียบเทียบทุกครั้ง แล้วก็ดีนะที่พี่หนุ่มต่อสายหาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ต่อสายหาประเด็นนี้มันคงไม่จบ หอมก็คงแบบโดนซัดอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยพอพี่หนุ่มพูดเราก็มีโอกาสได้แก้ต่างเหมือนกัน ให้สังคมรับรู้ว่า ธุรกิจตัวแทนเอาจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัวแทนหรือธุรกิจขายตรงอะมันเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะมันถูกกฎหมาย มันสามารถทำได้ แต่ทีนี้ว่าใครจะซิกแซกหรือทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันแตกต่างก็ว่ากันเป็นเคส by เคสแต่สำหรับของหอมอะ แล้วก็กับเพื่อนดาราในยุคนั้นอะเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่จริงๆ แล้วก็เราก็เคลียร์ตัวเองไปแล้วเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ก็อยากให้มันจบ เพราะว่าตอน 5-6 ปีที่แล้วเราเจ็บตัวมากจริงๆ เราก็ hurt แล้วเราก็หลอนกับการที่แบบถูกตราหน้าว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ ก็ไม่ได้อยากจะให้มันกลับมาอีกแล้ว เพราะความรู้สึกเก่าๆ มันเจ็บปวด แล้วก็มันก็จะมีผลต่อภาพลักษณ์เราด้วย ก็รู้สึกใจคอไม่ดีแหละ เอาจริงๆพอเอาจริงๆตั้งแต่มีเรื่อง The iCon ขึ้นมาถูกปะคะ ดาราทุกคนตอนนี้ เราคุยกันว่า เฮ้ย เราต้องเลือกรับงานยังไง เพราะขนาด The Icon Group เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก แล้วเขาดำเนินการมาหลายปี เอาตรงๆไม่มีดาราแบบสมมติถ้าเขาเรียกของไปอีเวนต์อ่ะหอมไม่มีทางรู้หรอกว่านี่คือถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย ในเมื่อเขาดำรงมาหลายปี แล้วดาราเวลาจะรับงานทีเราต้องมีเกณฑ์อะไร เพราะเวลาเรารับงานอ่ะเราจะดูว่าบริษัทมีตัวตนไหม ผลิตภัณฑ์มีอย.ไหมนี่คือสิ่งที่เราตรวจสอบ ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยต่อไปมันต้องตรวจสอบอะไรอีก มันก็ขนลุกกันไปหมดอ่ะ ทีนี้พอถูกหยิบเรื่องเก่าๆขึ้นมาอีก ดาราทุกคนก็พลอยกลัวเลยว่าเฮ้ยแล้วที่เก่าๆเราเคยรับงานอะไรกันบ้าง มันกลายเป็นหลอนทั้งวงการจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้หอมก็เลยแบบถ้างั้นขอความเป็นธรรมให้กับดาราคนอื่น ๆ ได้ไหม เราอาจจะที่ผ่านมาเรารับงานอะเราก็ตรวจสอบได้เท่านี้จริงๆ การตรวจสอบเชิงลึกไปกว่านั้นมันไม่ได้อะ มันไม่รู้ว่ามันต้องตรวจสอบยังไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเรื่องที่อดีตที่มันจบไปแล้วอ่ะมันพอถูกขุดขึ้นมา เรามีอะไรที่เราผิดหรือเราอะไรที่ผิดพลาดอีกไหมแต่จำได้ว่าเราเคลียร์ไปแล้วจริงๆเท่าที่เราดูคลิปที่พี่เขาออกมาพูดอ่ะเราก็จำได้ว่าทั้งหมดมันเคลียร์ไปแล้วนี่หว่า มันผิดตรงไหนอีกวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กังวลนะ
เพราะหลังจากที่เราได้คุยกับเขาทางรายการแล้วเราได้มี continue หรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มไหมว่าผู้เสียหายจริงๆแล้วเขาเสียหายยังไงหรือทางนี้เขาให้ข้อมูลเรายังไง
คือในความรู้สึกเราถ้าผู้เสียหายอยู่จนป่านเนี้ยมันก็หมดอายุความไปแล้วป่ะสมมุติว่าทำอะไรผิดพลาดจริงๆในอดีตอะ
6ปีผ่านไป
มันหมดอายุความไปแล้วอะ ในความรู้สึกเราแล้วถ้ามาเรียกร้องตอนเนี้ยเอาตรงๆนะถามเราว่าเราทำผิดพลาดเรื่องนี้เรื่องนั้นหรือเปล่าเราต้องกลับไปนึกเลยนะ5 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วคือเราทำอะไรไว้วะ
อ่า
มันพอจำได้ว่าพอมันเคลียร์จบไปแล้วมันก็คือจบ
อืม
แต่เท่าที่เราถามพี่เขาในรายการก็ถามพี่เขาว่าปัญหามีแค่นี้ใช่ไหมเพราะถ้ามีแค่นั้นน่ะหอมจำได้ว่าอันนั้นคือปัญหาใหญ่ที่เราเคลียร์แบบ
อืม
100% ว่าเราบริสุทธิ์
รู้สึกไงคำที่เขาบอกว่าไม่มีใครกล้าตรวจสอบแบรนด์นี้เขาเลยต้องมาทำทั้งที่เราบอกว่าเราโดนลงเยอะมากในช่วงนั้น
ใครที่ใส่เครื่องแบบลงแบบทุกหน่วยงานเอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นกระแสที่ดังมากในยุคนั้นฉะนั้นเจ้าหน้าที่ภาครัฐไม่ปล่อยอยู่แล้วค่ะเขาก็ทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดแต่เขาก็ให้ความเป็นธรรมกับหอมแล้วก็กับแบรนด์อื่นๆเหมือนกันให้มีโอกาสได้ชี้แจง
ในณเวลานั้น
จำได้ว่าตอนนั้นเราก็ชี้แจงไปแล้วว่าเราไม่ใช่แชร์ลูกโซ่จริงๆแล้วเราเหมือนเราไม่มีผู้เสียหายไปร้องอะไรทั้งนั้นไม่ คือผลกระทบที่มีผลกระทบตอนนั้นก็คือว่า คนกลุ่มหนึ่งขายสินค้าไม่ได้ล็อตแรกคนขายได้เพราะตอนนั้นนี่ไม่มีเหตุอะไรใช่ไหมคะแต่พอหลังจากนั้นที่มันโดนแบรนด์ใหญ่ล้มเมจิกสกินล้มปุ๊บทั้งหมดขายไม่ได้ไม่ใช่แค่แบรนด์เราแบรนด์เดียวใครก็ตามถือสินค้าในระบบตัวแทนขายไม่ได้เลยเพราะความเชื่อมั่นเขาไม่เอาตอนนั้น
เพราะมันคือเอฟเฟกต์ที่เกิด
มันคือเอฟเฟกต์ค่ะโดยที่ไม่ใช่ความผิดของเรามันเหมือนคนที่ลงเรือด้วยกันเฮ้ยวันนี้ลงเรือไปกับหอมไปด้วยกันเป้าหมายอยู่ตรงนู้นแล้วเวลามันล่มหอมก็ล่มไม่ใช่ว่าเขาล่มแล้วหอมรอดแล้วในวันที่ล่มหอมก็บอกว่าเฮ้ยหอมมีเรือฉุกเฉินให้นะหอมมีเสื้อชูชีพให้นะเดินเข้ามาเอาหอมช่วยเหลือฉะนั้นใครก็ตามที่เดินมากับหอมไปกับหอมอ่ะเรารอดไปด้วยกันแต่มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทิ้งไปเลย อ่ะกูขายไม่ได้เองกูขายไม่ได้แล้วก็ยอมจำนนก็จะมีซึ่งหอมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่ามีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบอื่นๆอีก
แสดงว่าหอมไม่คิดว่าเขาเป็นผู้เสียหายแต่เขาไปอยู่ไหนมาตั้งนาน
หอมตอบไม่ได้ว่าผู้เสียหายท่านนี้คืออะไรจุดประสงค์คือต้องการอะไรแต่แค่มันมีความผิดปกติ
อ่ะ
มากๆแค่นั้นเอง
เราสามคนได้รับผลกระทบไงเริ่มจากคุณต้นหอมก่อน
ในส่วนของคนอื่นหอมไม่รู้อ่ะเสียชื่อเสียงอะเสียแน่ๆทั้ง4คนถูกไหมคะ หอมที่ได้รับผลกระทบคือ1อีเวนต์หอมถูก cancel เพราะว่าเขาบอกให้ผลเลยว่ามันเสียภาพลักษณ์
อืม
แล้วก็แต่หอมเข้าใจเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นอีเวนต์ต่างประเทศแล้วต่างประเทศเขาซีเรียสเขาไม่รู้เรื่องของไทยหรอกว่าเฮ้ยยิ่งมีข่าวอะเวลายืนหน้า backdrop มันดีมากนะเขาจะไม่รู้ตรงนี้เขาแค่ไม่เอาดีกว่า
อ่า อ่า
กับก็มีดาราที่ปฏิเสธการร่วมงาน แต่เราเข้าใจจริงๆว่าทุกอย่างมันเป็น digital footprint ถ้ามาร่วมงานปุ๊บแล้วต่อไปภายใน5ปีขุดภาพนี้ขึ้นมาอีกเขาก็กังวลใจอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รับผลกระทบ แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาดีๆก็มีมุมดีๆก็มีเราได้พรีเซนเตอร์2ตัว
อ๋อก็เลยปล่อยรูป
ก็บวกลบคูณหารเรายังกำไรอยู่
อ่า
ก็โอเค
เขาให้ผลอะไรที่เขายังเชื่อมั่นในความเป็นต้นหอมอยู่พรีเซนเตอร์
เขาก็พินิจพิเคราะห์แล้วเขาก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ควรปิดโอกาสเราในเรื่องของ business การทำธุรกิจอ่ะเขารู้สึกว่า เราคือคนที่เหมาะสมแล้วมันไปต่อด้วยกันได้ถ้าเกิดว่าปฏิเสธหอมเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่แฟร์
อืมหลายคนพอได้ดูรายการวันนั้นหลายคนมองว่าเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านดาราหลายคนเลยมองว่าเราจะฟ้องกลับไหมด้วยความที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทั้ง3คน
หอมตอบแทนคนอื่นไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันก็ทั้ง4คนเนาะได้รับความเสียหาย
อ่าใช่ใช่คุณก๊อฟ
แต่สำหรับหอมอ่ะ หอมยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ค่ะประเมินจากความเสียหายที่เกิดขึ้นณวันนี้ความเสียหายยังอยู่ในจุดที่หอมยังรับได้ค่ะ
อืม
ถ้าถึงจุดที่
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเรา
มันเสียหายมาก
จะต้องตัดสินใจใช้กฎหมาย
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครร่วมงานกับหอมอีกเลยอุ้ยไม่ชี้แนวทางเดี๋ยวคนไม่ร่วมงานด้วยเพราะว่าคนอยากให้ฟ้องเยอะ
เออรู้สึกไงหลายคนเชียร์แบบว่าฟ้องเลยฟ้องเลย
ๆเออ
คือการฟ้องอ่ะมันยุ่งยากมากนะคือมันต้องใช้เงิน ถ้าฟ้องฟรีก็ไม่ได้แต่ว่ามันใช้เงินไงมันใช้เงินแล้วมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วหอมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วเขาฟ้องกลับเราได้ไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้ในส่วนของตัวหอมนะ คือหอมยังไม่ได้เสียหายขนาดนั้นยังอย่างนี้ดีกว่าคือหอมยังมีโอกาสได้พื้นที่ในการชี้แจง ทุกคนเข้าใจหอมฉะนั้นเหมือนหอมรอดแต่กับคนอื่นที่ไม่ได้ชี้แจงเนี่ยหอมไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเพราะว่า
ก็ยัง
ถามว่าเสียภาพลักษณ์ไหมก็เสียเลยเพราะมันมีการบอกชัดเจนว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ หลอกลวงประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายกรรมอยู่
อืม อ่า
ค่ะ สำหรับหอมก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะมันแต่ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดเรื่องจริงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็อยากได้สปิริต
อืม
ก็ถ้ามันไม่ใช่ก็ ขอโทษก็ได้
อ่ะจริงๆอยากให้เขาทำอะไรถ้าเราไม่ฟ้องเรา
ก็พี่ก็ต้องแก้ข่าวให้หนูหน่อยว่าสิ่งที่พี่ได้รับมาจากผู้เสียหายพี่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง เราได้ไปตรวจเช็คด้วยตนเองหลังบ้านไหม
หลังจากที่เป็นข่าว
กับสิ่งที่เขามาบอกเราแบบเนี้ย
ว่าเราถูกต้องไหมเหรอคะ
ไม่
มันมีใบอยู่แล้วอะค่ะที่เราถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็มันมีข่าวเก่าๆที่องค์การอาหารและยา confirm เราถ้าไป search ข่าวได้ก็คือท่านผอ.สุภัทราเป็นคนบอกเองว่า ตัวเลขหลังกล่องที่ทำให้คนเข้าใจผิดท่านอธิบายไปแล้วว่า ตัวเลขแบบนี้มันอาจจะแปลกสักหน่อยแต่มันมีความหมายที่ถูกต้องไม่ใช่ตัวเลขที่เราเอามาสวมแต่อย่างใดค่ะ
แล้วกับเคสที่เขาบอกอ้างว่ามันมีมันอย่างเงี้ยเรากลับไปย้อนดูไหมว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า
หรือเราได้ถามเขาต่อไหมว่าจริงๆในสิ่งที่เขาร้องเรียนมามันเป็นเรื่องจริงไหมตามที่ ผู้เสียหายคนนั้นบอกว่าไปสองเสียหายไป200,000แสนกว่าอย่างเงี้ย หรือว่ายังไม่ได้คุยกันอีกเลย
เสียหายเรื่องอะไรอ่ะถ้าเสียหายในการซื้อสินค้า ซื้อทำไมเยอะก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่อ่ะเอาไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่า ซื้อสินค้าก็ต้องเสียเงินอ่ะ
เออ
จะลงทุนก็ต้องเสียเงินอ่ะ
ซื้อมาได้
ต้องเสียเงินซื้อ
แล้วคือล็อตแรกมันขายได้จริงๆฉะนั้นล็อตแรกอ่ะคนลงทุนเท่าไหร่ล็อต2ลงทุนเยอะกว่าเดิมฉะนั้นไม่แปลกที่จะเสียหายมากกว่าเดิม แล้วทีเนี้ยไอ้ความตลาดผันผวนอะที่เราโดนเอฟเฟกต์มาก็ไม่ได้ผิดที่เราเราเองก็ได้ผลกระทบเรือที่เราขึ้นล่มเราล่มด้วยไม่ใช่ว่าเขาล่มแล้วตัวเรายังไปต่อขึ้นเรือยอชต่อไปได้ไม่ใช่เขาพังเราพังเหมือนกันมันคือลงเรือลำเดียวกัน
อ่า
แต่หอมก็อย่างที่บอกค่ะหอมช่วยเหลือแล้วโดยการที่ให้มาเคลมหรือเปลี่ยนสินค้าแต่สิ่งที่หอมช่วยไม่ได้เลยคือการให้เงินคืน หอมให้อาชีพต่อไปได้เราต้องไปด้วยกันต่อใครที่ไปกับหอมหอมหาสินค้าใหม่ให้แล้วไปด้วยกันซึ่งคนที่มาเปลี่ยนสินค้าสรุปเขาก็รอดไปกับหอมนะพอหอมเปลี่ยนเป็นครีมไฮลาบูเอาไฮลาบูมันก็ขายได้เอาเราก็รอดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราจ่ายเงินคืนปุ๊บแปลว่าเราปิดประตูฝังทุกคนถ้าทุกคนได้รับเงินทุกคนก็ปิดประตูฝังตัวเองเหมือนกันเพราะมันต่อยอดไม่ได้แต่พอให้เป็นสินค้าทุกคนเอาไปขายต่อได้แล้วมันมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจ มันไปต่อได้อะค่ะมันอยู่ที่ว่าณตอนนั้นผู้เสียหายตัดสินใจอะไรไม่ไปต่อยอมเสียเงินหรือว่าอะไรหอมไม่แน่ใจจริงๆผู้เสียหายไม่ได้ชัดเจนค่ะ
อืม อันใน part ของพี่หนุ่มเรา
ค่ะ
โกรธเขาไหมหรือว่าไงเพราะว่าพี่หนุ่มค่อนข้างที่จะกังวล
ไม่โกรธไม่โกรธแล้วรู้สึกดีด้วยที่พี่หนุ่มต่อสายหาเพราะว่าถ้าพี่หนุ่มไม่ต่อสายหาอาจจะโกรธเพราะว่าหอมก็จะโดนอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้โต้แย้งหรือได้เคลียร์ตัวเองจริงๆไม่ได้อยากไปโต้แย้งนะคะอยากไปเคลียร์ตัวเองมากกว่าค่ะ
อืม ก็คืออยาก take action ให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่จะ
จะได้จบ
ความจริง
แล้วก็ไปหอมก็ถามเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เอาจริงๆบางอย่างหอมก็ตอนนั้นถามหอมหอมก็ไม่รู้หอมก็จำไม่ได้เช่นบอกว่ามีการเสียค่าสมาชิก300หอมก็เสียเหรอวะเก็บค่าสมาชิกหรือเปล่ามันจำไม่ได้จริงๆอ่ะตอนนั้นแต่ถ้าตอนนี้ไปสืบค้นมาแล้วก็คือเราไม่ได้เก็บค่าสมาชิกนะคะแต่เป็นการเปิดบิล300เพื่อซื้อสินค้า
ก็คือจ่ายเงินมาได้สินค้าไป
จ่ายเงินมาได้สินค้าไม่มีการเก็บเงินเปล่าหรือหา downline แล้วได้เงินไม่มีอะค่ะ
ทุกคนได้รับสินค้าทุกคน
ทุกคนต้องได้รับสินค้าในการจ่ายตังค์
ได้
แล้วก็โปรโมชั่นต่างอย่านะ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่แจกนู่นแจกนี่เป็นเรื่องปกติในทางกฎหมายทำได้แค่ทำให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
อืมเราเป็น
ให้ deadline เขานานไหมครับว่าจะ
จะขอโทษเมื่อไหร่
ต้องออกมาขอโทษเลย
ไม่กำหนดไม่ได้บังคับเลยค่ะแล้วแต่ความสบายใจของทุกคนอย่างที่หอมบอกหอมไม่ได้อยากหาศัตรูหรือไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครจริงๆในภาวะที่หอมยืนอยู่ตรงนี้แล้วหอมยังสบายใจอยู่ หอมก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องอะไรกับใครอะค่ะ เป็นเรื่องการเมืองถูกไหมคะ
ใช่
ก็ถ้าเราไม่แกล้งโง่ก็ดูว่าไปทางนั้นนะคะ
เพราะว่าพอเขาพูดอย่างนั้นพูดไป
ก็เขาก็ย้ำตรงนั้นหลายรอบอะไรเงี้ยมันหอมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมการเมืองหรือว่าอะไรด้วยความที่มันฟันธงไม่ชัดเจนค่ะแต่ว่ามันก็ชี้ชวนให้น่าคิดไปทางนั้นแต่ตอนที่เราทำร่วมกันกับแบรนด์อ่ะเขายังไม่ได้ทำการเมืองนะคะก็ยังเป็นเหมือนเพื่อนกันทำงานอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มันผ่านไป6ปีคนเราก็เติบโตในอาชีพของตัวเองอะค่ะก็เป็นทางที่เขาใฝ่ฝันทีนี้สิ่งเหล่านั้น6ปีที่แล้วเนี่ยพอ เอามาพาดพิงเขามันก็กลายเป็นเขาถูกกล่าวหา ภาพลักษณ์นักการเมืองมันดูไม่ดีในสายตาเราอยู่แล้วอะค่ะพอมันมีภาพลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกมันก็อาจจะทำให้เขาเสียหายได้
อืมแต่ยังไม่ได้คุยกับแต้วกับมะตูมใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้คุยค่ะ
เออเป็น
ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาจะตัดสินใจยังไง
เออและหลังจากนี้ด้วยความที่หลายคนยกให้เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านดาราแล้วมันยากกับการรับงานไหมที่รู้สึกว่าจะรับยังไงไม่ให้โดน
ไม่
ที่ตัวอ่ะ
ไม่โดนไปเกี่ยวพันพัวพันอะไรกับแบบนี้อีก
ยากขึ้นในการรับงานอ่ะแล้วมันก็จะไม่แฟร์สำหรับแบรนด์เล็กๆบางทีเขาอาจจะทำถูกต้องแต่พอเราไม่รู้จักแบรนด์เขาปุ๊บ รับดีไหมวะแล้วดาราก็อาจจะปฏิเสธการร่วมงานก็ได้อะไรเงี้ยเอาจริงถ้ามีหน่วยงานภาครัฐออกมาแนะนำดาราก็ดีนะ
อ่ะ
คือ ดารามันไปตรวจสอบเชิงลึกไม่ได้หรอกไปขอข้อมูลส่วนตัวของบริษัทอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้อ่ะมันก้าวล่วงไปอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า แล้วสรุปเราทำอะไรได้แค่ไหน ก็อยากให้แฟร์ๆกับทุกฝ่ายว่า บางคนเขาก็ทำงานจริงๆจะบอกว่าถ้างั้นก็ไม่รับรีวิวไปเลยสิมันก็ไม่ได้นะมันก็เป็นอาชีพอ่ะ มันแล้วยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจมันตกต่ำงานก็หายากดาราใหม่ๆก็เกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดจำกัดการรับงานแคบเข้าไปอีกอ่ะดาราก็อยู่ลำบากอะค่ะก็อยากให้แฟร์ๆกับทุกฝ่าย
อ่ะเป็นไงบ้างฉลองรับวันเกิดเลย
ฉลองวันเกิด
วันเกิด
แต่ละเรื่องแต่ละเดย์
รับวันเกิดเลย
ฟาดเคราะห์โคก็เบญจเพสอ่ะ25
เปิดวิกิดิ
เดตีเลยนะวิกิพีเดียคือคนนั้นจะลงเพจ
อ๋อ
ใครจะพิมพ์เลขก็ได้
ใช่แม่ไปแจ้งเกิดก่อนด้วยเกิดก่อน20 ป
อ่ะเป็นยังไงีบ้างมันดูแบบแต่ละเรื่องแต่ละราวอย่างก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องพอมาเรื่องนี้อีก
เรื่องหมอดูไม่ทันจะจางหายเลยนะแต่หมอดูดูแม่นนะคะข่าวหมอดู
เออ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
หมอดูเบาไปเลย
เออเป็นไงบ้างมันสองเรื่องหนักในเวลาช่วงเวลาเดียวกันทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของเราขนาดนั้น
ก็ ใจคอไม่ดี พอวันหนึ่งมันก็ไม่มีใครอยากได้รถทัวร์เนาะมาลงแล้วเราก็ถามตัวเองว่าเราทำอะไรผิดวะเราไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากคนรอบข้างที่มาถึงเราก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อเพราะว่ามันไม่มีใครอยากถูกโดนด่าในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะค่ะก็ใครที่ทำดีคิดดีเม้นดีกับหอมหอมก็ขอให้เจริญเจริญสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็สิ่งอะไรที่คาดหวังนะคะขอให้สมประสงค์แต่ถ้าใครคิดไม่ดีกับคนอื่นนะคะใครเคยด่าหอมโดยที่หอมไม่ได้ทำผิดหอมก็ขอให้โอกาสแก้ตัวโดยการพิมพ์ขอโทษลงมาแต่ถ้าเกิดว่าด่าคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดหอมก็ขอให้ชีวิตติดขัดสาธุ
สำหรับกรณีหมอดูชื่อดังที่เป็นกระแสหมอดูขโมยดวงก่อนหน้านี้ หลายคนจะรู้จักในชื่อว่าหมอดูต้นหอม เพราะต้นหอมเป็นคนแรกๆที่ออกมาพูดว่าเขาดูดวงแม่นจริงๆ ทำให้หลายคนแห่ไปจองคิวจนแน่นสุดๆ เมื่อเกิดประเด็นดราม่าหมอดูขโมยดวง หมอดูทำของ ต้นหอมก็ยืนยันว่าเธอไม่เคยเจอเรื่องแบบที่คนอื่นเล่า และที่ร้านของต้นหอมโดนทำของก่อนหน้านี้คิดว่าใช่ฝีมือของหมอดูคนนี้หรือไม่ ไปฟังคำตอบจากต้นหอมกันค่ะ
เรื่องหมอดูเอาจริงหอมไม่ได้เจออะไรแบบนั้นที่ข่าวออกมา
อ่า
ก็คงเป็นแพ็กเกจมั้งถ้าเราซื้อสายขาวเราก็ไม่เจอสายดำหรอก
อ่า
ไม่มีอะไรแบบนั้นค่ะแล้วก็
อ่า
หอมก็รู้สึกว่าหมอดูอะเวลาเราเสียตังค์เราก็อยากได้หมอดูที่แม่น
อ่า
ส่วนใหญ่หอมไปดูดวงอย่างเดียวแล้วเขาก็ดูแม่นจริง
อ่า
ส่วนเรื่องแบบนั้นที่ออกรายการทีวีไม่มีค่ะ
ก็มันขึ้นอยู่ความสบายใจถ้าคุณ
ขึ้นอยู่แต่ละคนมากกว่าดูคุณอาจจะซื้อแพ็กเกจนั้น ค่ะ
เรามีแพ็กเกจอะไรไหม
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ของเขาแน่นอน
อ่าอ๋อยืนยันตรงนี้
ใช่ค่ะ ยืนยันตรงนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่าสายเชียงใหม่เขาเป็นสายนี้อยู่แล้ว
อ่าแย่
แล้วสำหรับหอมนะหอมไม่เชื่อเลย ต่อให้เราขนอะไรทั้งร่างกายมาไว้ในร้านก็ตามเศรษฐกิจเชียงใหม่ตกต่ำยังไงก็ตกต่อให้เอาของวันนั้นยอดก็ยังตกอยู่สุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งเศรษฐกิจมันกลับมามันก็ทำเงินได้ของมันเองหอมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อ่า
หอมเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าว่าเศรษฐกิจมันตกต่ำต่อให้เราทำพิธีขึ้นโต๊ะบวงสรวงอะไรก็ตามก็ไม่ช่วย
อ่า
เรียกว่าที่ผ่านมาต้นหอมเจอแต่ข่าวหนักๆจริงๆค่ะ ในส่วนของอัจฉริยะจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองค่ะ